สวัสดีครับวันนี้ก็มีเกี่ยวกับ เรื่องพระสูตรนะครับเรื่องเวเป็นพระสูตรชื่อว่าเวรัญชสูตรนะครับ เป็นเรื่องของเวรัญชพราหมณ์นะครับไปต่อว่าพระพุทธเจ้านะครับเป็นข้อข้อมีเป็นสิบข้อนะครับ ก็คือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไปด่านั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นถึง ความเป็นผู้ไม่มีความหวั่นไหวต่อคำด่านะครับก็คือไม่โกรธ แล้วก็ ไม่มีความกลัว ใน คำที่เขามากล่าวหา ก็คือแสดงให้เห็นถึง การละ ความโลภความโกรธความหลงของพระพุทธเจ้าได้ชัดเจนก็คือ ความโกรธก็คือไม่โกรธ แล้วก็ หวัง ประโยชน์กับ คนที่มา มาหามาดีมาร้ายก็คือหวังประโยชน์นะเขาไม่ได้ หวังประโยชน์ให้เกิดกับผู้นั้นนะครับไม่หวังประโยชน์ให้เกิดกับตนแล้วก็ในเรื่องของโมหะก็คือไม่มีความกลัวนะครับ ก็ผมขออนุญาตเล่าด้วยการอ่านแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้มีข้อความที่ครบถ้วนไม่ตกหล่นนะครับ ก็คือ ไม่เสียอรรถรสด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคำที่ มีอยู่เนี่ยก็ถือว่า มีความ น่าฟังนะครับ ก็คือไม่มีความเยินเย้อนะครับ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้นะครับคือเป็น คำพูดของพระอานนท์นะครับเป็นภาษาบาลีก็เอวเมสุตังนะครับ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณควงต้นสะเดาอันเป็นที่อยู่ของนาเลรุยักษ์ เขตเมืองเวรัญชา ครั้งนั้นเวรัญชพราหมณ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ในที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกกันแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านพระโคดมข้าพเจ้าได้ทราบมาว่า พระสมณโคตไม่ไหวไม่ลุกลับ พวกพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัยมาโดยลำดับหรือไม่เชื้อเชิญให้นั่ง เรื่องที่ข้าพเจ้าได้ทราบมานั้นจริงทีเดียวเพราะท่านพระโคดมไม่ไหวไม่ลุกลับพราหมณ์ผู้แก่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้ล่วงล่วงกาลผ่านวัยมาโดยลำดับ หรือไม่เชื้อเชิญให้นั่งการที่ท่านพระโคดมทำเช่นนั้นไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ ในโลก พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เรายังไม่เห็นผู้ที่เราสมควรจะไหว้ ลุกรับ หรือเชื้อเชิญให้นั่ง พระตถาคตไหว้ลุกรับหรือเชื้อเชิญผู้ใดให้นั่งศีรษะของผู้นั้นจะต้องขาดตกไป อ่าแล้วก็มี อ่าอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจพราหมณ์ก็กราบทูลอ่า อ่าต่อไปว่า ท่านพระโคดมเป็นคนไม่ผุดไม่เกิด ครับ อันนี้ก็ไม่รู้มันจะคล้ายกับ คำด่าของ บ้านเราหรือเปล่าที่ว่าอย่าให้ได้ไปผุดไปเกิดเลยนะครับ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ข้อที่บุคคลกล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมเป็นคนไม่ผุดไม่เกิดนั้นมีมูลอยู่ เพราะเราเรียกคนที่ละการอยู่ในครรภ์และการเกิดใหม่ได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ว่าเป็นคนไม่ผุดไม่เกิดตถาคตละการอยู่ในครรภ์ และการเกิดใหม่ได้หมดสิ้น ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ข้อที่บุคคลกล่าวหาเราว่าสมณโคดมเป็นคนไม่ผุดไม่เกิดนะนี้แล มีมูลอยู่ แต่ไม่ใช่ที่ท่านกล่าวถึง พราหมณ์ไข่แปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟองที่แม่ไก่กกดีแล้วให้ความอบอุ่นดีแล้วฟักดีแล้วบรรดาลูกไก่เหล่านั้น ลูกไก่ตัวที่ใช้เล็บหรือจะงอยปากทำลายกระเปาะไข่ออกมาได้โดยสวัสดี ก่อน ควรเรียกมันว่า เป็นตัวพี่หรือตัวน้อง พราหมณ์กราบทูลว่า ท่านพระโคดม ควรเรียกว่าพี่ เพราะมันแก่กว่าเขา สัตว์ถูกกระเปาะไข่เกลือวิชาห่อหุ้มอยู่เราได้ทำลายกระเปาะไข่เกลือวิชา ผู้เดียวเท่านั้นสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม จึงเป็นพี่ใหญ่ผู้ประเสริฐที่สุดของโลก อันนี้ก็จริงก็มีเป็นสิบสิบข้อนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยพราหมณ์ก็ พอใจในคำตอบ ทั้งหมดของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือไปด่าเป็นสิบสิบข้อแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตอบได้หมดทั้งสิบ สิบทั้งสิบข้อแล้วก็ ไม่โกรธไม่ไม่มีความหวั่นไหวในในคำด่าแล้วก็หวังประโยชน์กับผู้ ผู้ฟังไม่หวังประโยชน์ต่อพระองค์ท่าน เองนะครับครับคือเป็นผู้ ละกิเลสได้โดยสิ้นเชิงนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วเวรัญชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านพระโคดมเป็นพี่ใหญ่ เป็นผู้ประเสริฐที่สุด ข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด ออกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีตาดีจักเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมท่านพระโคดมพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมโปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกพูดถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิตนะครับ อันนี้ก็ตอนหลังก็ ปวารปวารณาตัวเป็น พูดถึงพระรัตนตรัยนะครับเป็นอุบาสก หรือว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะครับ ก็มันมีพระสูตร ที่แสดงถึงบุคลิกของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่น่าสนใจอย่างอย่างเช่นสูตรนี้นะครับเวรัญชสูตรนะครับ ก็อยากจะนำมาเล่า สู่กันฟังนะครับ เพื่อจะสร้างความเพลิดเพลินสร้างศรัทธาประสาทะให้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็ มีความเบิกบานใจนะครับในช่วงที่ สถานการณ์ เกี่ยวกับ โรคระบาดตอนนี้ที่มีอยู่นะครับก็คือ อยากจะให้มาสนใจกับสิ่งที่ สร้างความ เบิกบานใจสร้างความพอใจให้กับเราในแต่ละวันด้วยนะครับแทนที่จะไป เครียดกับ เรื่องของ โรคระบาดเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และได้ความรู้จาก การนำมาเล่าของผมในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ